เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกับผมเอง YeHGuy เกมเมอร์ วันนี้มาไม่มีอะไรเลย ในหัวไม่มีอะไรเลยนะท่านผู้ชม แต่พอไปดูที่กาชาปุ๊บ ปลื้มปิติ ภูมิใจเป็นอย่างมาก ตั๋วครบสิบใบแล้ว ว้าว จะเปิดอีก ก็เกลืออีก นะ เครียดเลย ก็ จะมาเปิดแล้วกัน ส่วนตั๋วกาชาที่ผมเก็บไว้ สี่สิบ ใบเนี่ยนะฮะ ผมจะไปเปิดตอนรอบแสงมืด โอเค ไปดูดีกว่าว่าผมจะสุ่มกาชาฉลองครบรอบ หกจุดห้า ปีจะเกลืออีกไหม โอ้ย พูดแล้วเครียด หกจุดห้า ปี งั้นต้องยกเลิก หก ครั้ง แล้วก็กดตรงที่จุดห้า งงนะเนี่ย อ่ะ ยกเลิกไป หก ครั้งก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเลย เคมปิดปีจากทางไลเลนเจอร์ เล่นเองแล้วเครียดเอง อือหือ เงือกน้อย ร้อยลีลา ผู้บัญชาการ เออ สมาชิกแก๊งก็ใช้ได้อยู่แต่ไม่ใช้ ทะเลสมประกาย พ่อครัว นักมายากลไฟ โอ้ เครียด เฮ้ย เฮ้ย ทิ้งหมดเลย อืม เครียด เครียดจริงๆ เฮ้ย เอ่ม กาชาพอยต์มี แปดสิบเจ็ด ตอนนี้เปิดอะไรไม่ได้เลยนอกจาก อีเวนต์ หกจุดห้า ปี ไปย่อยตัวทิ้งแล้วกัน เฮ้ย อืม ไปหาตัวย่อยทิ้งดีกว่า อืม บ้ามัธยม ย่อยไปเหอะ ไม่ เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน แมรี่ย่อยทิ้ง ซิก้าปุโรหิตเก็บไว้ก็นิดนึง อันนี้เก็บทอย่อยทิ้งไว้เลย ย่อยให้หมดอะ ตอนนี้ไม่คิดอะไรละ ย่อยให้หมดเลย เออ อ่ะ ย่อยให้หมด มีอะไรย่อยให้หมด ไม่เก็บ บาวคอนเหรอ ไม่เก็บไว้ทำผีร้อย ฟิสิก้าไม่เอาอ่ะ ทิ้งไว้เถอะ สมชายด้วย ทุกอย่างเนี่ย ทิ้งให้หมด ไอ้นี่ยิ่งกากเลย แล้วดูท่านผู้ชม ดูว่าเกิดอะไรขึ้น มีทั้งร่างอัลต้าและร่างธรรมดาเลย เออ แล้ว แล้วโคนี่ไม่ได้ดำน้ำคนเดียวนะ พาแฟนบาวมาดำน้ำด้วย แถมสองตัวด้วย เฮ้ย ยิ่งพูดยิ่งเครียด อุ้ย เหลือกดอีกตัวหนึ่ง ช่างมันก่อน อ่า นี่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  เจมนักเวท ก็ใช้ได้แต่ไม่อยากใช้ เดี๋ยวเอาตัวอัลต้าไปทำเป็น พี่ร้อยดีไหมวะ ตัวมันหายากไม่ทำพี่ร้อยละ อืม จะว่าไปก็ <clears throat> ย่อยทิ้งตัวอัลต้าแล้วนะ เมื่อกี้เก็บไว้ทำไอ้นี่ดีกว่า เอาพวก ตัวไร้ค่าไปย่อยหมด มูล ไม่รู้ดิ มีตัวอะไรให้ย่อยอีกไหมจ้า อืม เอาไม้ย่อยไป มาปีย่อยไป แอริส โอ้ แอริสสามตัว หืม เรือขนาดนั้นเลยเหรอ อืม เครียด เฮ้ย อืม อืม มีตัวอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว พอ แล้วก็ช่วงนี้ที่ผมลงคลิปเป็นวันหยุดยาวสี่วัน หลายๆคนก็ไปเที่ยวกันใช่ไหม ผมอยู่บ้าน <laughs> ไม่มีที่ไปไหน ไม่มีที่สิง อยู่บ้านทำคลิปกันไปให้ท่านผู้ชมดูนั่นแหละ ก็ ดูๆกันไปอย่าเบื่อแล้วกัน จะว่าไปเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปโซนให้เลย เดี๋ยวลงลง โอเค มาพูด มาพูดคุยกันแค่นี้ แล้วกันนะ วันนี้ก็สุ่มกาชากันอีกเช่นเคย แล้วก็เกลืออีกเช่นเคย เหมือนกูดูคำสาปเลย ก็ สำหรับวันนี้การสุ่มกาชา ก็ ขอลาไปก่อน ตรงนี้จะเป็นคลิปอื่นๆของผมกดดูกันได้ดูกันเยอะๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เหนื่อย